ครับก็สวัสดีครับคลิปนี้ก็อยู่กับ freeman งานไม้ DIY นะครับคลิปนี้จะมารีวิวนะครับฉากสามเหลี่ยมนะครับหรือ Speed Square นะครับ วิธีใช้งานครับง่ายๆนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับตัวนี้ การเช็คฉากว่าให้มันได้ฉากนะครับก็คือตั้ง ตรงๆแต่ว่ามุมด้านนี้ครับ จะต้องให้ได้ ความตรงนะครับแล้วก็ลองขีดด้านนี้ดู แล้วก็กลับด้านนะครับว่า ฉากที่เราซื้อมาเนี่ยมันได้ฉากหรือเปล่านะครับ แล้วก็ขีดอีกเส้นหนึ่งนะครับ ครับมันลงรอยเดียวกันนะครับแสดงว่าฉากตัวนี้นะครับได้ฉาก90องศานะครับ แล้วก็ขีด45องศานะครับก็จะอยู่ ประมาณนี้นะครับขีด45องศา นี่ครับ45ก็จะได้45นะครับ แล้วก็องศานะครับอีกด้านหนึ่งนะครับองศาอีกด้านหนึ่งที่เขามีให้มาคือตัวนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นองศา50 15 20นะครับ ตัวนี้จะเป็นฉากตายนะครับวิธีการเช็คว่าได้45ไหม ตรงจุดตรงนี้นะครับกับมุมด้านนี้นะครับให้มาตรงกับเส้นที่เราขีดนะครับก็คือเส้นนี้45นะ ที่เราขีดไปที่แรกว่ามันได้ไหมแล้วก็มาทาบดูนะครับตรงนะครับตัวนี้ใช้ได้นะครับปลายก็ใช้ได้ แล้วลองขีดอยู่ที่35องศานะครับตัวนี้ ขีดที่35แล้วก็หมุนนะครับ หมุนฉากตัวนี้มา ครับ ให้มันตรงเส้นแล้วก็ขีดดูนะครับ35องศานะครับตัวนี้ ลองนะครับลองใช้ฉากเป็นตัวนี้จับดูนะครับว่ามันจะได้ไหม ลองจับนะครับตามเส้นเลยนะครับตัวนี้ตามเส้นที่เราขีดไว้นะครับ ครับก็ออกมาที่35องศานะครับ ก็ตรงนะครับตัวนี้ครับ35องศา ครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ใช้นะครับของช่างไม้ใช้กันบ่อยๆนะครับก็คือ ให้เห็นได้ชัดนะก็คือขีดเวลาเราขีดที่2นิ้ว3นิ้ว4นิ้ว5นิ้วนะครับเขาก็จะมีร่องนะครับให้เรา ขีด ครับวางแล้วก็ลาก ตัวนี้จะเป็นที่2นิ้วนะครับก็ใช้ตลับเมตรวัดดูนะครับก็2นิ้วนะครับตัวนี้ ถ้าเป็น3นิ้วนะครับตัวนี้ก็ ลงนะครับอีก ร่องหนึ่งนะครับ4นิ้วนะครับก็ขีดไปเรื่อยครับ ก็ง่ายครับสำหรับช่างไม้นะครับช่างก่อสร้างก็ใช้ได้นะครับตัวนี้ ราคาก็ไม่แพงนะครับราคาก็100 กว่าบาทนะครับสั่งในแอป สีฟ้าๆนะครับ แอป Lazada นะครับก็สั่งในแอปของ Lazada ก็ลองไปหาดูนะครับมีหลายร้านหลายเจ้านะครับ แล้วก็ความพิเศษของตัวนี้นะครับสามารถเป็นไกด์นะครับนำตัดได้ด้วยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวจะใช้นะครับจิ๊กซอว์ ครับใช้จิ๊กซอว์ของ Total นะครับ การตัด ครับ เส้นที่เราขีดไว้นะครับตั้งแต่ที่แรก90องศานะครับเราก็วางเส้นวางจิ๊กซอว์ให้มันตรงกับ ตรงจุดศูนย์กลางให้มันตรงกับเส้นนะครับตัวนี้ แล้วก็ตัดนะครับ ตัดก็ตัดง่ายๆนะครับตัวนี้เป็นไกด์ในตัวนะครับถ้าเป็นตัด45นะครับก็ได้นะครับตัวนี้ ถ้าเป็นการตัดที่มุม45นะครับก็เหมือนเดิมนะครับแล้วก็วางนะครับ ตัวนี้จะตัดให้แคบหน่อยนะครับเพราะว่าตัด กว้างๆแล้วเนี่ยมันเปลืองไม้นะครับ45ก็ตัดได้ง่ายๆนะครับ สำหรับงาน ของช่างไม้งานก่อสร้างนะครับใช้ได้นะครับใช้ดีนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็คงจะเท่านี้ครับสำหรับ ฉากสามเหลี่ยมหรือ Speed Square นะครับ ครับขอบคุณครับ